ตั้งแต่ฉันเป็นครูมา ฉันไม่เคยเห็นนักเรียนคนไหนนิสัยแย่เท่านายเก่งเลย เขาเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่งก็จริง แต่เขาโมโหร้ายชอบรังแกคนอื่น ใครเตือนก็ไม่ฟัง เขาคิดว่าตัวเองบ้านรวย พ่อมีอิทธิพลใหญ่โต บริจาคเงินให้โรงเรียนปีละหลายล้าน ก็เลยจะรังแกใครก็ได้ตามอำเภอใจ เพราะไม่มีใครกล้าขัดขืนเขา เห็นหน้านี่แล้วรู้สึกหมั่นไส้จังเลยวะไม่ถูกชะตาเลย หน้าตาดูซื่อบื้อยังไงก็ไม่รู้ ไม่คิดเลยว่าบนโลกนี้จะมีคนหน้าตาอย่างนี้อยู่ด้วย เฮ้ยไอ้หน้าโง่นายเรียกฉันเหรอ เรียกแกไงล่ะไอ้โง่ทำไมนายต้องว่าฉันด้วยอ่ะไม่ว่าฉันจะเรียกแกว่าอะไร แกก็ต้องยอมรับเข้าใจไหมวะ ไม่ แกต่อต้านฉันเหรอ นี่แน่โอ้ย เฮ้แน่เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เก่งอยู่เดี๋ยวนี้นะทำร้ายเพื่อนทำไมเนี่ย อย่ามายุ่งครูฮะช่วยผมด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครูบอกให้หยุดไงครูจะทนไม่ไหวแล้วนะ หยุดก็ได้ แต่ที่หยุดไม่ได้กลัวครูอย่างแกนะ แค่ไม่อยากฆ่าคนตาย ฮ่าฮ่าฮ่า นับวันเก่งยิ่งเป็นเอามาก ฉันชักจะไม่ไหวกับนักเรียนคนนี้แล้ว นักเรียนทุกคนอีกไม่กี่อาทิตย์เราจะสอบปลายภาคกันแล้วนะคะ วิชาของครูเนี่ยออกข้อสอบง่ายมากๆ หวังว่าทุกคนจะสอบผ่านกันทุกคนนะ ออกข้อสอบยากๆก็ได้ค่ะครู อย่าดูถูกความสามารถผมเซคนฉลาดฉลาดอย่างผม ต่อให้ข้อสอบยากแค่ไหน ก็ทำได้สบายๆอยู่แล้ว ขนาดใช้หัวแม่โป้งเท้าคิดยังสอบผ่านเลย ได้ ถ้าอย่างนั้นครูจะออกข้อสอบยากๆตามที่เธอร้องขอ ฮะ สอบเสร็จแล้วถูกทุกข้อแน่ๆ เป็นไงคะนักเรียนข้อสอบของครูยากไหมเอ่ย ผมก็นึกว่าครูจะออกข้อสอบยากกว่านี้ซะอีก นี่มันข้อสอบเด็กอนุบาลชัดๆ ฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ครูก็ใช่ว่าจะฉลาดอะไรมากมาย ออกข้อสอบได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้ว ทำไมโรงเรียนเนี้ยต้องจ้างครูโง่ๆมาสอนด้วยวะ ไม่เข้าใจเลย ฮะ ผลสอบออกแล้วนะคะนักเรียนเป็นยังไงบ้าง พอใจกับคะแนนของตัวเองไหมเอ่ย เป็นไปไม่ได้ ทำไมเราทำข้อสอบผิดตั้ง2ข้อแน่ ฉันมั่นใจว่าตัวเองทำได้หมดทุกข้อนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ครูขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่สอบผ่านด้วยนะคะ นี่ครูตรวจข้อสอบยังไงเนี่ยทำไมผมผิดตั้ง2ข้อ แค่2ข้อเองนะเก่ง แค่นี้เธอก็ได้คะแนนมากกว่าเพื่อนในห้องแล้ว แต่ผมรับไม่ได้ที่ทำข้อสอบผิด ผมมั่นใจมากว่าผมทำได้ทุกข้อ ครูตรวจผิดหรือเปล่าเนี่ย ครูตรวจถูกต้องแล้วค่ะ ครูมั่นใจ ผมไม่เชื่อ ครูเกลียดผมใช่ไหมเลยหาทางแกล้งผม ครูเป็นครูนะ ไม่มีทางทำกับนักเรียนแบบนั้นแน่นอน ไม่เชื่อเว้ยนางครูบ้า นี่แน่โอ๊ย นี่แน่นางบ้า เฮ้ย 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 นี่แน่ นี่ นี่ เฮ้ย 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 อย่าทำครูใจเย็นๆดิ ไม่ใช่เรื่องของแก อย่ามายุ่ง อยากโดนดีอีกคนหรือไง เฮ้ย นี่ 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 นี่แน่ นี่แน่ นักเรียนชั่วแบบเนี้ยฉันต้องอัดคลิปประจาน คนทั้งโลกจะได้รับรู้ ขนาดฉันถูกนักเรียนทำร้ายขนาดเนี้ยผอ.ยังทำอะไรไม่ได้เลย ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนกันนะ แค่เป็นเด็กบ้านรวย พ่อมีอิทธิพลใหญ่โต คิดจะทำอะไรกับคนอื่นก็ได้แบบเนี้ยเหรอ ถ้านักเรียนเป็นแบบเนี้ยจะมีครูไว้ทำไม ความเคารพผู้อาวุโสกว่ามันอยู่ตรงไหน ถึงผอ.จะช่วยอะไรครูไม่ได้ แต่คนในโลกโซเชียลนี่แหละช่วยครูได้ หลังจากที่ฉันโพสต์คลิปนักเรียนทำร้ายครู มีคนเข้ามาดูเกือบ 10 ล้านวิวแน่ ผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนักเรียนชายคนนั้น และกดดันให้ทางโรงเรียนจัดการเรื่องนี้อย่างยุติธรรมที่สุด ตอนนี้เก่งได้รับผลจากการกระทำของตัวเองแล้ว เพราะไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็มีแต่คนมองเขาด้วยสายตารังเกียจที่ทำร้ายผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้แบบนั้น
เก่งไม่ออกไปไหนเหรอลูก ไม่ค่ะพ่อ ผมอับอายในสิ่งที่ผมทำลงไป ผมสู้สายตาคนที่มองเข้ามาไม่ไหว แล้วพ่อดูสิ คลิปที่ผมทำร้ายครู มีแต่คนคอมเมนต์ด่าผม ผมละอายใจเหลือเกินค่ะพ่อ เป็นความผิดของพ่อเองที่เลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้ พ่อขอโทษนะลูก